สวัสดีแฟนๆ NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เมย์จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงค่ะ นั่นก็คือข่าวของหนุ่มไมค์พิรัชต์ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของลูกชายสุดที่รักอย่างน้องแม็กซ์เวลล์ค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักในประเทศไทยตอนนี้ทำให้หนุ่มไมค์นะคะ ไม่สามารถบินไปร่วมฉลองวันเกิดกับน้องแม็กซ์เวลล์ได้ด้วยตัวเองค่ะ คุณพ่อไมค์นะคะ ก็เลยถือโอกาสโพสต์อวยพรผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวค่ะ พร้อมทั้งบอกว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่จะรีบบินไปหาลูกชายทันที พร้อมทั้งจะจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้ด้วยค่ะ และถึงแม้ปีนี้นะคะ เราจะไม่ได้เห็นภาพสุดอบอุ่น น่ารักของสองพ่อลูกพากันไปทำบุญ แต่คุณพ่อไมค์ค่ะ ก็ยังไม่พลาดที่จะร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้กับสามมูลนิธิในนามของน้องแม็กซ์เวลล์ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ของขวัญวันเกิดค่ะ คุณพ่อก็ยังโอนเงิน สามแสน บาท เข้าบัญชีเงินเก็บให้กับน้องแม็กซ์เวลล์เพื่อที่จะไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคตอีกด้วยค่ะ และหลังจากที่แฟนๆนะคะ ได้เห็นข้อความที่คุณพ่อโพสต์ถึงน้องแล้วนะคะ ต่างร่วมกันอนุโมทนาบุญและอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้น้องแม็กซ์เวลล์กันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ